อ่ะรอบที่แล้วเรามา150เราได้มา400เท่าไหร่300ก็ได้มาประมาณ200ใช่ป่าวะ250เออได้มา250นะคะ เล่นห้องนี้ละกัน เปิดเท่าไหร่ดี3ไปเลยดีป่ะสัก300ก็ยังดี300แล้วไปถึงเท่าไหร่700นะคะ ไม่รู้เลยว่าเกมจะเป็นยังไงแต่มาถึงตัวใหญ่เนี่ยยิงไม่ค่อยเข้าเลยนะ ยิงไม่ค่อยเข้าเลยนะ โอ้โอเคได้จากราชามังกรมา300นะคะ ตัวใหญ่ก็ไม่ค่อยเข้าให้ซะด้วย ไม่เข้าเว้ย มังกรหน่อยนะได้นะมาแทนก็ยังดีก็ยังดี700จะไปถึงได้ไหมนะอ้าวได้มาอีก45โอเคโอเค ตั้งเบาๆก่อน มังกรมังกรโอ้ยมังกร โอเคไปเก็บตัวใหญ่ได้มาแทนก็โอเคสบายใจ ไม่รู้จะไปไหนเลยเนี่ยทางนี้แล้วกัน ก็อยู่ที่ประมาณ500เนาะอันนี้ โอเคมันก็พอขยับขยับได้อยู่แหละ4ไปเลยค่อยๆนี่ค่อยๆไต่ถึงแล้วนะคะ700โอ้ก็จะไต่ขึ้นมาได้เนาะก็ใช้ความพยายามอยู่ ไป ไปต่อสักหน่อย อย่ารัวนักใจคอไม่ดี เราจะลองเล่น5แล้วเด้อ เพื่อจะแบบ ดูได้อะไรเพิ่มมันหน่อย เท่าไหร่โอ้100ดึง เมื่อกี้เรา ไปถึง7โอเคระเบิด กลับมาที่700เหมือนเดิมนะคะ <laughs> มังกรหน่อยมังกร โอเคอุ้ย ทะลุ1,100โอเคเลย โอเคแล้วเนี่ย <laughs> เราลองจะไปต่ออีกนิดนึงดู 1,400ถึงไหมเนาะ 1,400เราก็ได้สัก1,100อะ เล่นแบบตอดๆก็ได้ถ้าแบบ ไม่ได้อยากแบบ ทุ่มเท อะไรขนาดนั้นนะคะ แบบคือตอนนี้มันก็ได้แล้วไงเราก็ไม่ได้อยากจะไปแบบเหนื่อยอะ ถึงไหมหนอไม่ถึงเฮ้ยถึง อยู่ทำไมอ่ะพอดีครับได้1,100แล้วเนี่ย
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย